ดึกกลางคืนใครยังเห็นคลิปนี้นะมันตายแน่ อื้อหือ กินหม่าล่าเสียบไม้กันครับ และแบบรอบนี้นี่คือมาแบบเผ็ดๆจุๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะทุกคน พริกเขียว อืมพริกเขียวเปิดต่อมรับรสได้พริกเขียวเปิดต่อมรับรสได้
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ่าพริกเขียวเปิดต่อมรับรสได้ดีมากเลยอ่ะ อืม อื้อหือรสชาติเหมือนปลาหมึกเลยทุกคน ดึกกลางคืนใครยังเห็นคลิปนี้นะมันตายแน่ ไส้กรอกชีส อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย ว้า เผ็ดมากเลย กินหอยนีโม่กันครับทุกคน มันเรียกว่าหอยเชอรี่ เขาใส่พริกมาแซ่บอยู่นะ ไม้ที่สอง อื้อหือจริงป่ะผมไม่รสชาติอะไรเลยนอกจากเผ็ดกับแซ่บแล้วก็มันมันหนึบหนึบนัวนัว ไม่คิดว่าพี่แม่ค้าเขาจะเทพริกเขียวให้ผมเยอะขนาดนี้ อืม เมนูวันนี้นะครับไม่ได้กินนานแล้วไส้กรอกอีสานนี่ทุกคนไส้กรอกอีสานแบบฉ่ำๆร้อนๆ อืม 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 ไม่คิดว่าพี่แม่ค้าเขาจะเทพริกเขียวให้ผมเยอะขนาดนี้ อืม เป็นอะไรที่อร่อยสุดๆ โอ้ยโคตรหอมอ่ะ ไส้กรอกอีสาน อื้อหือหลังจากที่ไม่ได้กินมานาน อืม อืม ความอร่อยแบบไส้กรอกอีสานโอ้ยโคตรเผ็ดเลยว่ะ อื้อหือ